ที่ไปมาอยากดูผู้ติดตามช่องตัวเอง โอ้โห เยอะเกิน ตอนที่เขากำลังอึ้งอยู่นั้น ผู้ติดตาม 126 ผ่านไป1 เดือนแขนหุ่นยนต์ของเขาได้ระเบิด โรงพยาบาลโรงซ่อง พอถึงบ้านของเขา สวัสดีทุกคน ผมกลับมาจากโรงพยาบาลเสร็จแล้ว แล้วก็เข้าโรงซ่อม แขนหายครับ เอ้ยว่าไงเพื่อนว่าไง ว่าไงเพื่อน ติดตาม 126 คน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย